ในห้วงเวลาที่ สปป.ลาว เผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ รัฐบาลได้ตัดสินใจเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์ โดยประกาศการปฏิวัติโครงสร้างค่าตอบแทนข้าราชการพลเรือน ทหาร และตำรวจทั่วประเทศอย่างเป็นทางการ ข้อตกลงว่าด้วยการปรับปรุงเงินเดือน เงินอุดหนุน และเงินบำนาญ เลขที่ 3038 ซึ่งลงนามโดยนายสันติภาพ พมวิหาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเงิน ได้กำหนดให้มีการปรับเพิ่มเงินเดือนและเงินอุดหนุนอย่างก้าวกระโดด โดยมีผลบังคับใช้พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 มกราคม 2026 หัวใจของมาตรการนี้คือ การปรับเพิ่มเงินเดือนพื้นฐานของข้าราชการขึ้นเฉลี่ย 2 เท่า ควบคู่ไปกับการอัดฉีดเงินอุดหนุนในบางตำแหน่งให้สูงขึ้นถึง 1400% หรือ 14 เท่าตัว นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของรัฐบาล สปป.ลาว ที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนและเฉียบขาดในการรับมือกับวิกฤตคู่ขนานที่กัดกินประเทศมาอย่างยาวนาน นั่นคือ 1. วิกฤตค่าครองชีพจากภาวะเงินเฟ้อรุนแรง และ 2. วิกฤตธรรมาภิบาลจากการทุจริตคอร์รัปชัน การตัดสินใจที่รุนแรงเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความฟุ่มเฟือยทางการเงิน แต่เกิดจากความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สปป.ลาว ในช่วงปี 2023 ถึง 2025 เผชิญกับความผันผวนของค่าเงินกีบ และอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงจนน่าตกใจ การอ่อนค่าของเงินกีบเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลัก โดยเฉพาะเงินบาทไทยและดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ราคาสินค้านำเข้าแทบทุกชนิดพุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัว ในขณะที่ค่าครองชีพพุ่งทะยาน เงินเดือนของข้าราชการส่วนใหญ่ยังคงถูกตรึงไว้กับโครงสร้างเดิมที่ล้าสมัย ทำให้รายได้ที่แท้จริงลดลงจนอยู่ในระดับที่ไม่สามารถรองรับการดำรงชีวิตของครอบครัวได้อีกต่อไป สถานการณ์นี้ก่อให้เกิดผลกระทบเลวร้าย วิกฤตสมองไหลและความเสื่อมถอยของรัฐ บุคลากรที่มีคุณภาพและได้รับการฝึกฝนจากภาครัฐ โดยเฉพาะครู แพทย์ พยาบาล วิศวกร และเจ้าหน้าที่เทคนิค เริ่มทยอยลาออกจากงานราชการที่เงินน้อย ไปสู่ภาคเอกชน หรือข้ามพรมแดนไปหางานที่มีค่าตอบแทนสูงกว่าในต่างประเทศ วิกฤตสมองไหลนี้ส่งผลให้ประสิทธิภาพของระบบสาธารณสุข การศึกษา และการบริหารปกครองของรัฐลดลงอย่างน่ากังวล ความเสี่ยงด้านจริยธรรมและการทุจริต เมื่อเงินเดือนไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ข้าราชการที่รับผิดชอบในตำแหน่งที่มีอำนาจตัดสินใจ หรือเกี่ยวข้องกับการจัดเก็บรายได้ของรัฐ เช่น เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากร ตำรวจจราจร หรือเจ้าหน้าที่ออกใบอนุญาต ก็จะมีแรงจูงใจในการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว คอร์รัปชัน จึงกลายเป็นวัฏจักรที่กัดกินรายได้ของรัฐบาล และบ่อนทำลายศรัทธาของประชาชน การปรับโครงสร้างเงินเดือนครั้งนี้จึงเป็นปฏิบัติการพลิกฟื้นรัฐที่รัฐบาลต้องใช้เงินเพื่อซื้อเวลา และซื้อขวัญกำลังใจของบุคลากรกลับคืนมา การปรับฐานเงินเดือนเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ รัฐบาลได้กำหนดฐานเงินเดือนพื้นฐานใหม่ พร้อมกับปรับค่าดัชนีที่ใช้ในการคำนวณเงินเดือนประจำของข้าราชการทั้งหมด ซึ่งมีผลทำให้เงินเดือนพื้นฐานของข้าราชการโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่า การปรับฐานนี้เป็นการรับมือกับภาวะเงินเฟ้อโดยตรง เพื่อให้ข้าราชการมีกำลังซื้อที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบัน การอัดฉีดเงินอุดหนุนเพื่อลดคอร์รัปชันและรักษาคนเก่ง นี่คือหัวใจสำคัญและเป็นจุดที่ตัวเลขพุ่งสูงสุด การปฏิรูปได้เน้นไปที่เงินอุดหนุนหรือเงินพิเศษที่มอบให้ตามตำแหน่งงาน ความเสี่ยง หรือความเชี่ยวชาญ เน้นกลุ่มความเสี่ยงสูง ตำแหน่งที่ได้รับการเพิ่มเงินอุดหนุนมากที่สุดคือ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรและหน่วยปราบปราม เงินอุดหนุนในส่วนนี้ถูกปรับขึ้นจากหลักหมื่นกีบต่อเดือน ไปสู่หลักแสนกีบต่อเดือน คิดเป็นการเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 1400% การดำเนินการนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า รัฐบาลต้องการให้เจ้าหน้าที่เหล่านี้มีรายได้สูงพอ จนไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจเพื่อหาประโยชน์มิชอบอีกต่อไป การลงทุนในการเพิ่มเงินอุดหนุนนี้ จึงถือเป็นการลงทุนในความซื่อสัตย์และความมั่นคงทางรายได้ กลุ่มผู้บริหาร เงินอุดหนุนสำหรับข้าราชการระดับบริหารถูกปรับเพิ่มขึ้นกว่า 9 เท่า เพื่อป้องกันการดึงตัวโดยภาคเอกชน และเป็นการรักษาหัวเรือใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ กลุ่มวิชาชีพ กลุ่มครู แพทย์ พยาบาล และสายวิชาชีพ ก็ได้รับการปรับเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นในอัตรา 2-4 เท่า เพื่อให้รายได้มีความสามารถในการแข่งขันกับภาคเอกชนมากขึ้น และเป็นการดึงบุคลากรเหล่านี้ให้อยู่รับใช้ประชาชนในระบบสาธารณะต่อไป การตัดสินใจพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินครั้งนี้ต้องใช้งบประมาณรวมกว่า 3.2 ล้านล้านกีบในปีงบประมาณ 2026 คำถามใหญ่ที่ตามมาคือ รัฐบาล สปป.ลาว ที่กำลังประสบปัญหาการเงินและภาระหนี้สิน จะหาเงินจำนวนมหาศาลนี้มาจากที่ใด กลยุทธ์การปฏิรูปรายรับคู่ขนาน รัฐบาลกำลังวางเดิมพันว่า การเพิ่มเงินเดือนในส่วนที่สูงถึง 1,400% ให้กับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากร จะนำไปสู่การจัดเก็บรายได้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีสมมุติฐานว่า 1. ลดการรั่วไหล เมื่อเจ้าหน้าที่ซื่อสัตย์มากขึ้น การลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษีก็จะลดลงอย่างมาก 2. จัดเก็บเต็มเม็ดเต็มรัว รายได้จากภาษีนำเข้าส่งออก ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐ จะถูกจัดเก็บเข้ารัฐบาลอย่างครบถ้วน ไม่มีรั่วไหลไปยังบุคคลที่สาม 3. เพิ่มประสิทธิภาพ ขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นของข้าราชการ จะนำไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศ กลไกการบริหารการเงินที่รอบคอบ รัฐบาลตระหนักถึงภาระทางการคลัง จึงได้กำหนดให้การจ่ายเงินเดือนตามโครงสร้างใหม่นี้ ต้องถูกแบ่งจ่ายออกเป็น 3 งวดตลอดปี 2026 การทยอยจ่ายนี้เป็นการบริหารกระแสเงินสดที่ชาญฉลาด เพื่อให้การปฏิรูประบบจัดเก็บรายได้ มีเวลาในการทำงานให้ทันกับการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายประจำ ความเสี่ยงที่ตามมา เงินเฟ้อรอบใหม่และความยั่งยืนทางการคลัง แม้ว่ามาตรการนี้จะมีความจำเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่รัฐบาลจะต้องจัดการอย่างเข้มงวด ความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ การอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบจำนวนมหาศาล อาจทำให้ปริมาณความต้องการซื้อในประเทศพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หากการผลิตสินค้าภายในประเทศยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ หรือรัฐบาลไม่สามารถควบคุมเสถียรภาพของค่าเงินกีบ เพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าสินค้าได้ ก็จะเกิดภาวะเงินเฟ้อรอบใหม่ ซึ่งจะทำให้กำลังซื้อที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมานั้น ถูกกัดกินอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แรงกดดันภาคเอกชน เมื่อภาครัฐกลายเป็นนายจ้างที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่า ภาคเอกชนที่กำลังดิ้นรนจากสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัว จะต้องเผชิญกับแรงกดดันในการขึ้นค่าแรงอย่างหนัก เพื่อรักษาบุคลากรของตนเองไว้ อาจเกิดสงครามแย่งชิงบุคลากร และส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินธุรกิจของเอกชนสูงขึ้น จนอาจทำให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กบางส่วนต้องปิดตัวลงได้ ความยั่งยืนของแหล่งทุนคือคำถามที่สำคัญที่สุด การจัดเก็บรายได้ที่เพิ่มขึ้นจะสามารถยั่งยืนได้หรือไม่ หากการปฏิรูปการจัดเก็บรายได้ล้มเหลว หรือมีปัจจัยภายนอกมากระทบ เช่น ราคาน้ำมันโลกพุ่งสูงขึ้น รัฐบาลจะเผชิญกับภาระการขาดดุลที่หนักหน่วง และอาจถูกบีบให้ต้องกู้ยืมเงินเพิ่มเติม หรือพิมพ์เงินออกมา ซึ่งจะยิ่งซ้ำเติมวิกฤตไอตเศษให้เลวร้ายลงไปอีก การลงนามในข้อตกลง 3038/กง นี้จึงเป็นมากกว่าแค่การประกาศขึ้นเงินเดือน แต่เป็นประกาศเจตนารมณ์ทางการเมืองที่สำคัญที่สุดของรัฐบาล สปป.ลาว ที่แสดงให้เห็นว่า รัฐบาลพร้อมที่จะใช้กระสุนที่มีอยู่ เพื่อรักษาแกนหลักของประเทศไว้ การปรับเพิ่มเงินเดือนเฉลี่ย 2 เท่า และการอัดฉีดเงินอุดหนุนในจุดยุทธศาสตร์สูงสุด 1400% คือการเดิมพันบนสมมุติฐานว่า การลงทุนในความซื่อสัตย์และสวัสดิภาพของข้าราชการ จะให้ผลตอบแทนกลับคืนมาในรูปของความมั่นคงของรัฐ และการจัดเก็บรายได้ที่มีประสิทธิภาพ ชาวลาวทุกคนและประชาคมโลกต่างกำลังเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดว่า ยาแรงขนานนี้จะสามารถบรรเทาอาการป่วยทางเศรษฐกิจและทางการเมืองที่สะสมมานานของ สปป.ลาว ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่